มาเบิ่งหยังนี่ มาเบิ่งหยังนี่
อิหยังยาย
มาดิ มาดิ
ใส่ อิหยัง อิหยังล่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
เห็ดขอนจ้า
เบิ่งพี่น้อง เต็มขอนเลยพี่น้อง
โอ้ย พุ่น
คือคักมาแน่แต่บาน
เฮ็ดจั่งใดยายเฮา
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เคลียร์พื้นที่จ้ะ
มาคักมาแน่แต่เนาะบาน
เบิ่งจ้ะ ยายเคลียร์พื้นที่ออกแล้วเนาะ โอ้ย งามคัก อ่อนคัก ครับ เบิ่งทีละค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้ พาพี่พาน้องมาเลาะฮั้วเลาะสวนเด้อจ้ะ หาแหนงหน่อไม้ไปแกงจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ เช้าของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะค่ะ วันนี้พามาเลาะหาแหนงหน่อไม้เนาะยายเนาะ ค่ะ ไปลุ้นไปชมกันค่ะ ว่าสิหมานบ่ มื้อนี้ก็บรรยากาศ โอ้ย ลมเย็นดีค่ะ ค่ะ ไปเลาะเบิ่งค่ะ ยายเก็บมะระขี้นกจ้ะ มันบ่ขมบ่
ขมๆ แซ่บด้วยจ้านี่ แซ่บ นี่เป็นมะระขี้นกไปแกง ไปอ่อมใส่กบนี่ โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นนำข้างฮั้ว งามๆเลย กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ เอาไปอ่อม ไปอ่อม ปื๊ด นี่หน่วยมัน หน่วยน้อยๆ น้อยๆ งาม มาเบิ่งหยังนี่ มาเบิ่งหยังนี่
อิหยังยาย
มาดิ มาดิ
ใส่ อิหยัง อิหยังล่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
เห็ดขอนจ้า
เบิ่งพี่น้อง เต็มขอนเลยพี่น้อง
โอ้ย พุ่น
คือคักมาแน่แต่บาน
เฮ็ดจั่งใดยายเฮา
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เคลียร์พื้นที่จ้ะ
มาคักมาแน่แต่เนาะบาน
ให้ยายเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ
ปาดก่อนพี่น้อง ปาดออกก่อน
ปาดเครือใหม่ออกก่อนค่ะ
ปาดเครือใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าหกแฮง
มันถืกฝนบ่เนาะยายเนาะ
ฝนตกครั้งแรกของปีเด้อค่ะ
รอบแรก
ปีนี้ตกครั้งแรก เทื่อแรก เห็ดลักออกค่ะพี่น้อง
เห็ดขอน
เบิ่ง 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 ปาดเด้อพี่น้อง ปาด บ่ปาดเก็บบ่ได้ ออกก่อน โอ้ย กดลังออกอยู่
เป็นขาวๆอยู่จ้ะ เห็ดธรรมชาติเนาะยายเนาะ
เห็ดธรรมชาติ
เห็ดขอนธรรมชาติจ้ะ โอ้ย บางผลดอกน้อยๆก็ยังมีอีกอยู่
ลักออกอยู่หกๆ ลักออกหกๆ
ให้ยาย ให้ยายปาด หน่อไม้เฮาเด้
ก่อนไปเก็บ ก่อนไปหา เอาเห็ดก่อน เอาเห็ดก่อน
เอาเห็ดก่อนเนาะ
จ้ะ
ฮะ โอ้ย หลายแฮงเด้อค่ะ เข้าไปพี้อีก ยายเบิ่งติล่ะ
โอ้ย ขาวเต็มขอนเลยพี่น้อง
เต็มขอนเลย อ่ะ ให้ยายเคลียร์ออกก่อนเนาะ ค่อยเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งจ้ะ ยายเคลียร์พื้นที่ออกแล้วเนาะ โอ้ย งามคัก อ่อนคัก ครับ เบิ่งติล่ะค่ะ โอ้ย เก็บละ เก็บละ เก็บละจ้ะ หมุนป่า
หมุนป่าเก็บ หมุนป่า
หมุนป่าเก็บจ้ะ
เห็ดออกในป่าเด้อพี่น้อง ฝนตกรอบแรกของปีจากเอาฮ้อน
เอาแฮงเนาะยายเนาะ
จ้า มาฝนตกก่อน เห็ดออกพี่น้อง เห็ดลักออก เห็ดบดเฮาดอกใหญ่เด้อจ้า โอ้ย เบิ่ง เบิ่งเงานี่
หอมเนาะยาย
จ้ะ แกงแซ่บลาบแซ่บเด้อจ้ะนี่ ป่นแซ่บ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ มันที่จะออกคักออกแน่ โอ้ย เต็มขอนเลยพี่น้อง กำลังสิพาขอนบิน
ขาวเต็มขอน งามอีหลีเด้อค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ
ขอนอ่อนๆเลยพี่น้อง จ้า เป็นเหงาเป็นเหงา นี่ ป๊าด
หมุนป่า หมุนป่าเก็บ
หมุนป่าพ้อเห็ดพี่น้อง
เพิ่นถืกฝนใหม่เนาะยาย
จ้า ถืกฝนใหม่แตกเลย จากเอาฮ้อนๆ อากาศฮ้อนๆ
ฝนตกมาแฮงมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ
จ้ะ
เห็ดธรรมชาติเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขึ้นเองตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะ
จ้า
งามคักยาย
งามคักงามแน่พี่น้อง
โอ้ย เห็นมือ
มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เก็บเห็ด เก็บเห็ด
มาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดนำกัน
โอ้ย หมองนี้ที่คักเลย เป็นเหงาเลย
เอาเลยแม่ยาย
ตกออกเลยพี่น้อง กำลังเห็นนี่ละ เก็บเห็ดขอนมา ขอนเดียว ขอนเดียวพี่น้อง ขอนเดียว โอ้ย หม่องนี้พอดีเลยเนาะ
พอดีเลย
เบิ่ง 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 ดอกกำลังงาม ดอกยังอวบๆ ตัดอย่างเดียวจ้า
เก็บแบบ งามแฮง ออกหลายนำเด้อค่ะเนี่ย
ขอนเดียวพี่น้อง
ขอนเดียวค่ะ
ป๊าด มันมีขอนสิเพิ่ม เป็นดอกเถาเพิ่น
สงสัยเป็นกอนเนาะ
จ้า เถา
ค่ะ ต่อเลยจ้ะยาย
กำลังพ้อ กำลังเห็น
ป๊าด โอ้ย ยายเราบ่เคยพ้อเห็ดขอนหลายปานนี้แล้วอะ
เห็ดขอนหลายปานนี้ ครั้งแรกในชีวิต
บ่แม่นไปงัดแต่เห็ดปวกหลายบ่
แม่น <laughs> บ่เคยพ้อเห็ดขอน
บอกมาแล้วก็คิดฮอดเนาะ เห็ดปวก จ้า งัดจนว่า
ตามฤดูกาลเนาะค่ะ บ่ทันถึงเวลาเพิ่น ตอนเฮาเก็บเห็ดขอนไปก่อน ฝนตกมาเห็ดขอนออก
หาอยู่หากินตามฤดูกาลเนาะ
จ้า
โดนๆ ยายจะมาเทื่อแล้วค่ะ <laughs> บ้านเฮาก็แล้งเนาะค่ะ ปีนี้
ฝนเพิ่งตกเด้อจ้ะ
หอยก็บ่ค่อยมีเนาะยายเนาะปีกายหอยหลายหลาย
จ้ะ
ปลาขอนก็พอได้จับอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะไปรอเบิ่งหน่อไม้เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้พ้อเห็ด เอาเห็ดก่อนจ้ะ งามงาม โอ้ ยายเราสะออน
สะออนเด้ สะออนเห็ดขอนนี่ โป๊ด
เอา สิปาทางใด หมุนป่าเก็บ
โอ้ย ขอนเดียว
เต็มกะตาแล้ว
นี่ดอกเถามันด้วยจ้ะ
อ๋อ ตัวนี้ดอกเถา
นี่ดอกเถา
มันออกก่อนเนาะ
จ้ะ
งามค่ะ
เก็บอย่างเดียวเลยพี่น้อง โอ้ย ออกเป็นเหงาเป็นเหงา
ขนาดบ่ละยาย
เอาอยู่
ยังเหลืออีกหลาย เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ยังยาว นี่ ยาวยาว ยาวไป ยาวไป โอ้ย เบิ่ง งามบ่พี่น้อง งามบ่ ออกคักแน่เลยพี่ คักแท้
งามเนาะ โอ้ย
งามก็งามแน่ เดี๋ยว
ขนาดบ่
เอาไหม งามไหม นี่นะ ปาดเฮา แต่ว่าจะออกคักเลย เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาเลย เห็ดขอนเดียว
หอม เอ้า บ่ปากเลย
เห็นเห็ดงามปากบ่ได้พี่น้อง ตั้งใจเก็บอย่างเดียว
โอ้ย จั่งใดคือออกหลายคักแน่นอนยาย
จ้ะ
อยู่เพิ่นซุ่มบ่เนาะ
ฝนตกมาก็ซุ่ม ถืกฝนใหม่ จากอากาศร้อน ถืกฝนใหม่ ออกคักบาดนี้
โอ้ เป็นเงา เป็นเงา ควันนี่ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ
ดอกพอดีเลย ปาดเบิ่ง ดอกเห็ด นี่ดูนี่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บเลยพี่น้องนี่ ดูนี่ แกงใส่หน่อไม้ โอ้ย สุดยอด
แกงใส่กันกับหน่อไม้เนาะ
จ้า ใส่กันกับหน่อไม้นี่แซ่บ สุดยอดเลยนี่ ดูนี่
เอาไปซุปได้ปะยาย
ได้
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดก็แซ่บ
กำลังอ่อนๆ เนาะ
จ้า ไปซุปไปป่นไปแกงได้หมดเลยจ้า
ใกล้จะเบิดแล้วค่ะ โอ้ย นี่จนเต็มตาเลยเนาะยายเนาะ งามอีหลีค่ะ นี่
เบิ่งเด้อจ้า หม่องเก็บเป็นจั่งใด
นี่
เปิดออก
เปิดออกค่ะ
เปิดออก เปิดออก
เอายาย ตัดมาเลย
เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ้ย
นี่ค่ะแค่ นี่ ปาด
ใหญ่คัก
ดอกใหญ่พี่น้อง จั่งใดจะใหญ่คักใหญ่แน่ อวบแท้
งามจ้ะ โอ้ย อ่อนๆ เลยเนาะ
จ้ะ
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นบ่รู้
อ่ะ
บ่รู้ บ่รู้
โอ้ เบิ่งยาย ยายเราเปิดเก็บ ป่ามุ่นหมดแล้วค่ะ
หมุนป่าเก็บ
หมุนป่าเก็บ
ป่าเก็บมุ่นหมดแล้ว
ป่ามุ่นหมดเลยค่ะพี่ ลาบหมดแล้ว จากที่ฮกๆ
จากฮก จากฮกเพื่อนหมดเลยพี่น้อง
หมานค่ะ ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งข้างนี้จ้ะ ขอนเดียวกันเด้อนี่ เนาะยาย ข้างนี้
บานพี่น้อง มอง
ข้างนี้บานแล้วค่ะ ออกไปทางสิแก่แล้วตอนนี้ยาย
จ้ะ
ท้องเป็นเหลืองละ
อันนี้แก่แล้ว เอาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวให้ยายเก็บออกมาให้เบิ่งเนาะ ต้นนี้สงสัยเพิ่นบ่มีหยังมาปกมาคลุมเพิ่นไว้ เลยแก่ไว้
จ้ะ
นี่อากาศ
หม่องนี้ถืกแดดเด้อพี่น้อง
ถืกแดดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าฝั่งนั้น อุ้ย สุดยอด
เพิ่นออกก่อน อันนี้เพิ่นออกก่อน
ต้นนี้น่าสิออกก่อนเนาะยาย
จ้ะ เพิ่นเลยแก่
ขอนนี่จ้ะ ขอนเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง คนละข้าง ข้างนั้นมีวัชพืช มีผัก มีหยังเพิ่นปกคลุมไว้เนาะ จ้ะ ต้นไม้ นี่ ขอนเดียวกัน
เดี๋ยวดูจ้ะของ
เฒ่า อ่ะ ออกมายาย ออกมา เต็มตาแล้วจ้ะ ออกมา
จ้า สำหรับมื้อนี้มาหาแหนงหน่อไม้ก็หมานเด้อค่ะพี่น้อง ได้เห็ด ได้เห็ด
หมานเห็ดจ้า
เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ย
เลยบ่ไปเอาหน่อไม้ซ้ำค่ะ
หมานหมานจ้า เห็ดเต็มตาเลยจ้า
หมานจ้ะ หมานเห็ดขอน
นี่ดอกมะระเฮาจ้า
มะระขี้นกเนาะยาย
จ้า ผักสะไลล่ะค่ะ
ผักสะไลบ้านเฮาถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นผักสะไลขมเนาะจ้ะ
จ้า จ้า ใส่แกงใส่อ่อมใส่กบ กินกับป่นแซ่บจ้านี่
ค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
มันหมานจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โดนๆ พ้อกันเทื่อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ไปยาย
กลับบ้านเฮาแล้วจ้า
อุ้ย หมานสุดยอด ไปเบิ่งแหน่ เห็ดขอนสวยๆ อ่อนๆ เลยจ้ะ